ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะให้เขากลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศหรือเปล่าเนี่ยเราลองชัดเจนกับสิ่งที่เราคาดหวังแล้วเราคุยกับเขาหน่อยไหมเอาเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้งนะคะความคาดหวังของงานเป็นที่ตั้งอะไรคือ
อืม
objective อะไรคือ deliverable หรือสิ่งที่ต้องส่งมอบในฐานะของ content creator คนนี้
เราเนี่ยหัวหน้างานครับมีคอนเซปต์หนึ่งที่ชื่อว่า Tight Loose Tight นะครับก็คือของ Sigve Brekke นะครับที่เคยเป็น Group ซี อี โอ ของ Telenor Group นะครับหรือว่าแต่เดิมก็เคยเป็นผู้บริหารที่ ดี แท็ก เขาบอกว่า Tight แรกก็คือทำให้มันแน่นก็คือเราแน่นที่การตั้งเป้าส่วน loose ก็คือกระบวนการหลังที่เขารับดีแล้วคุณจะไปดีไซน์จะใช้อะไรยังไงก่อนนี่คือ up to you tight สุดท้ายก็คือมันแน่นสุดท้ายก็คือการวัดผลสุดท้ายเนี่ยแล้วเนื้องานเป็นไงปริมาณครบ สี่สิบห้าสิบ ไหมคุณภาพมีความคิดสร้างสรรค์ตอบโจทย์หรือเปล่า
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจับเข่าเล่าเคสกับพี่ชูนะคะวันนี้มาฟังกันค่ะว่าเรามีเคสอะไรที่จะมาจับเข่ากันค่ะ
เพิ่งรับลูกน้องใหม่มาครับเรซูเม่ดีมากตอนสัมก็เก่งมากแต่พอทำงานจริงเนี่ยกลับทำไม่ได้ตามที่คุยไว้จะพัฒนาเขาต่อหรือให้ออกไปเลยในช่วง probation ดีครับ
อ่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาตอนนี้ที่ manager หลายๆคนปวดอกปวดใจนะคะตอนสัมภาษณ์นี่ก็เรียกว่าปีนภูเขาเผากระท่อมกันได้เลยทีเดียวแต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอ้อแอกันทีเดียวจริงๆแล้วคงต้องกลับมาถามหัวหน้างานก่อนนะคะว่าคุณมีเอ่อเรื่องของการทำ onboarding ที่ดีแล้วหรือยังอันแรกก่อนเลยนะคะเรามีการกำหนดความคาดหวังเรามีทราบไหมว่าประประสบการณ์ที่เขามีมานะคะหรือว่าความรู้ความสามารถที่เขามีมามันขาดมันเกินหรือมันสามารถที่จะตอบโจทย์ความคาดหวังในช่วงแรกของ probation ให้เป็นไปตามความคาดหวังหรือเปล่าวัดจากตรงนั้นก่อนค่ะแล้วก็ดูนะคะแต่ว่าต้องมอนิเตอร์แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเราเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีปัญหาหรือมันส่งสัญญาณที่ไม่ดีการเริ่มให้ feedback ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นในช่วง probation เป็นเรื่องสำคัญค่ะแล้วถ้าเราพบว่าเมื่อเราถึงจุดตัดของเราจุดแรกเลยก็คือจุดที่พ้น probation หรือระยะทดลองงาน ถ้าคิดว่ายังแก้ได้พี่ก็ยังแนะนำให้ลองทดลองอาจจะขอขยายระยะเวลาทดลองงานแต่ถ้าช่องว่างตรงนั้นมันเยอะมากจนเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะ deliver งานตรงนั้นได้เลยพี่คิดว่าการตัดจบเร็วน่าจะเป็นเรื่องดีกว่านะคะแล้วก็สำคัญก็คือเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนค่ะในฐานะของการเป็นหัวหน้างานว่าหนึ่งตอนที่เรารับมาเนี่ยสเปค scope ต่างๆเนี่ยชัดเจนหรือเปล่าสองกระบวนการในการคัดเลือกของเรามีขั้นตอนในการคัดเลือกมีวิธีการในการที่เราจะ detect สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะและสำคัญอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะคะถ้าเกิดเราทำได้ก็คือถ้าน้องเขาเคยเป็นคนที่ทำงานมาก่อนอาจจะขอ reference check จากที่ทำงานที่ที่เก่านะคะเพื่อทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วน้องคนนี้ผลการทำงานจริงๆของเขาเป็นอย่างไรทัศนคตินะคะหรือว่านิสัยใจคอเนี่ยจะเหมาะกับเราหรือเปล่าก็ฝากไว้นะคะสำหรับหัวหน้างานที่มีน้องๆใหม่ที่เข้ามาการ recruit คนผิดไม่ใช่แค่เรื่องของความเสียหายนะคะแต่มันยังเป็นเรื่องของ morale ของทีมที่มีอยู่ด้วยค่ะวันนี้ฝากไว้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการจับเข่าเม้าท์นายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็มีเคสจากทางบ้านมาอีกแล้วค่ะเราไปฟังกันนะคะว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาปรึกษาพี่ๆทั้งสองท่านค่ะเชิญค่ะ
ผมชื่อแมทครับ อายุ สามสิบสาม ปี เป็น Creative Director ที่บริษัท Digital Agency แห่งหนึ่ง ดูแลทีม Creative และ Content Creator ครับ ผมมีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับลูกน้องที่กำลัง Work From Home อยู่ครับผม มีน้องในทีมชื่อว่าน้องโจ้ เป็น Senior Content Creator ที่เก่งมากครับ ปกติเนี่ยเขาผลิตคอนเทนต์ได้เดือนละ สี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้น คือปริมาณเยอะแล้วก็คุณภาพดี ความคิดสร้างสรรค์แบบเฉียบนะครับ ลูกค้าชอบมากนะฮะ พอช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาครับ คือน้องเขาขอ work from home ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะว่าเห็นทีมอื่นเขาก็ทำได้เนาะ แล้วก็เพื่อนๆในทีมก็ทำได้ เขาก็อยากจะขอทำบ้างเหมือนกันนะครับ ซึ่งออฟฟิศมีนโยบายให้ทำได้ครับ แล้วผมก็เลยอนุญาตให้น้องทำงานที่บ้าน สุดท้ายตอนนี้ผลงานน้องยังคงดีเหมือนเดิมครับ แต่ส่งงานช้ากว่ากำหนดบ่อยมาก ที่หนักกว่านั้นครับ คือน้องชอบพลาดประชุม brief งานกับลูกค้า อ้างว่าเน็ตมีปัญหาบ้าง ไฟดับบ้าง หรือไม่ก็เข้าประชุมสายไปเลยแบบสายมากๆ พอถามว่าไม่ได้ถามเรื่องประชุมนะ อาจจะถามเรื่องแบบงานอื่นๆอะไรเงี้ย ว่าจะส่งทันไหม deadline ใกล้ถึงแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรครับพี่ ส่งงานทันแน่นอน แต่สุดท้ายก็ส่งช้าจนมีลูกค้าบางรายเนี่ยเริ่มบ่น ผมเลยคิดว่าอยากให้น้องกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ เพราะตอนที่อยู่ออฟฟิศการทำ Creative Workshop หรือ Brainstorm ใดๆกับทีมมันง่ายกว่า แถมยังช่วยกันตรวจงานให้ feedback กันได้เร็ว มันก็แก้เร็วส่งเร็วอะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็กังวลว่าถ้าเรียกน้องกลับมาออฟฟิศอาจจะกระทบกับขวัญกำลังใจ เพราะตอนนี้เนี่ยทีมอื่นในบริษัทยัง work from home ได้ตามปกติ แถมน้องเขาก็เป็นคนเก่งครับ ผมกลัวว่าถ้ากดดันน้องเขามากๆเนี่ย กลัวว่าจะลาออก ผมควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับ จะคุยกับน้องยังไงให้เขาเข้าใจและยอมกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ หรือควรจะหาวิธีอื่นในการแก้ปัญหานี้ดีครับ
สิ่งที่พี่พี่ฟังแล้วเนี่ยคงต้องบอกน้องแมทนิดนึงอะค่ะว่าคำจำกัดความของคำว่าทำงานดีของน้องอะมันอาจจะต้องตีความกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงผลการปฏิบัติงานเนี่ยมันควรจะต้องประกอบไปด้วยปัจจัยหลายๆอันที่เรามองนะคะทั้งในเชิงของสิ่งที่ทำแล้วคุณภาพที่ทำรูปแบบหรือบริบทที่ทำด้วยฟังดูเหมือนว่าตอนนี้น้องคนนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเขาเขาเป็นคนที่เก่งอันนี้อันนี้อาจจะเป็นจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอแต่ถ้าจะบอกว่าเขาทำงานดีเนี่ยพี่คิดว่าเราอาจจะต้องมาติ๊กเช็คกันนิดนึงนะคะว่าคำว่าทำงานดีของเขาเนี่ยมันได้หรือเปล่าเพราะว่าจากที่ผู้ฟังก็คือหนึ่งปริมาณงานน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นจากเดิมเคยส่งได้ สี่ห้าสิบ ชิ้นจริงๆเขาน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเขาไม่น่ามาทำงานอยู่ในบริษัทนะเพราะรู้สึกเขาทำงานเป็น <laughs> โรงงานเดียวเอาอันที่สองก็คือว่าอันนี้ก็ลดลงแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำด้วยปริมาณเนี่ยก็ก็ผิดปกติแล้วนะคะอันที่สองกระบวนการในการทำงานของเขาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าถือว่าเป็น เป็นเงื่อนไขในการทำงานนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงมาทำงานที่ออฟฟิศหรือทำงานที่ไหน แต่เป็นกฎกติกามารยาทในการทำงาน เพราะว่าถ้าเราบอกว่าหนึ่งในบริบทของหน้าที่เขาคือต้องฟัง brief ลูกค้า ต้องเข้าประชุม แล้วเขาขาดหายไป อันนี้แสดงว่าเขาเขาขาดหน้าที่นะ ถ้าในมุมของพี่พี่ถือว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ นะคะ แล้วมันอาจจะมีผลให้เราต้องมานั่ง brief กันใหม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวแล้วคนที่ต้องเป็นคนสร้างงานทำไมถึงไม่มาเข้าฟัง brief อย่างนี้แล้วจะทำงานมาเป็นผลได้อย่างไรถูกไหมคะการที่เขา deliver งานหรือเขาส่งมอบงานได้ดีอาจจะหมายความว่าเราต้องมาเสียเวลา brief กันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขาทำงานได้ นะคะ สามมีปัญหาเรื่องของการติดต่อสม่ำเสมอ ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นไม่ได้ในภาวะที่เราอยู่บนลักษณะของการทำงานแบบออนไลน์มันเป็นไปได้ แต่ถ้ามันเกิดถี่จนกระทั่งเป็นพฤติกรรมซ้ำซ้ำซากนะคะหรือเกิดทำเป็นประจำพี่ว่าอันนี้มันบ่งชี้ถึงถึงกระบวนการหรือถึงเจตนาบางอย่างนะคะในการที่ไม่รับผิดชอบคราวนี้พี่ว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะให้เขากลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศหรือเปล่าเนี่ยเราเราลองชัดเจนกับสิ่งที่เราคาดหวังแล้วเราคุยกับเขาหน่อยไหมแล้วก็ใช้ตัวบ่งชี้ทางพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาให้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณไม่ว่าจะเป็นเชิงของพฤติกรรมในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะเรื่องของ productivity ที่เขามีคราวนี้เวลาที่ บอกว่าคุณภาพงานของเขาดีเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพงานดีแต่ว่าไม่ได้ในปริมาณที่เราต้องการแสดงว่าอาจจะไม่เรียกว่าคุณภาพงานดีก็ได้นะคะต้องถามด้วยค่ะว่า ในเวลา work from home ที่ที่น้องแมทพูดอะค่ะเพราะว่าสามครั้งต่อสัปดาห์หมายความว่าเขาใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศสมมติเราทำงานห้าวันสามครั้งต่อสัปดาห์เท่ากับเขาทำงานที่ออฟฟิศแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของงานนะคะถูกไหมคะของเวลาทำงานอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำงานเอ่อ at home เรารับได้กับปริมาณงานแบบนี้ไหมอ่าเขามีงานที่จะต้อง collaborate หรือว่ามีประชุมพูดคุยกับเอ่อเพื่อนๆนะคะหรือเปล่าถ้าเขาต้องมีแล้วเขาทำได้ดีในลักษณะที่เป็นเอ่อเรียกว่า virtual อ่ะคือทางออนไลน์ได้อันเนี้ยพี่ว่าไม่มีปัญหาเรายังคงยืนพื้นได้เพราะว่าแผนกอื่นก็ต้องทำแต่ถ้าเขามีปัญหาแล้วทำให้ติดขัดการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานตัวเขาเองหรืองานของทีมพี่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะคุยได้เราอาจจะไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องกลับเข้าออฟฟิศเลยแต่เราอาจจะต้องขอเวลาในการ อยู่ในออฟฟิศมากกว่าการทำงานที่บ้านเพราะพี่ก็เข้าใจว่างานที่ content creation บางทีมันต้องการความสงบบางทีมันต้องการจินตนาการซึ่งอาจจะ อยู่ในพื้นที่ที่มันวุ่นวายอาจจะไม่เกิดงานที่ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่ชูคิดว่าเอาเอาเอาเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้ง
อืม
นะคะความคาดหวังของงานเป็นที่ตั้งอะไรคือ objective อะไรคือ deliverable หรือสิ่งที่ต้องส่งมอบในฐานะของ content creator คนนี้นะคะแล้วจริงๆต้องบอกว่าตำแหน่งเขาไม่เล็กนะเขาเป็น senior พอมีคำว่า senior เองแล้วเนี่ยพี่ชูคิดว่าเขาต้องมีเรื่องของ maturity ในความรับผิดชอบของงานพอสมควร นะคะแล้วเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องรุ่นใหม่ยังไงแล้วเขาจะเติบโตต่อไปได้อย่างไรอันนี้น่าจะต้องคุยกันก่อนส่วนเรื่องว่าจะเอากลับเข้ามาในออฟฟิศอันนี้ก็อาจจะต้องพึงระมัดระวังเพราะว่าเนื่องจากว่าในบริบทของสังคมรวมของเราเนี่ยแผนกอื่นยังยังอนุญาตอยู่อันอาจจะอธิบายยากเพียงแต่ว่าเงื่อนไขของการจัดระเบียบสังคมของเราอะค่ะว่ามากน้อยอันนั้นน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ
ส่วนของอาจารย์นะครับขออนุญาตเสริมพี่ชุก็คือว่าอาจารย์ว่าแม็กต้องฟังดีๆแล้วก็อย่าหลงประเด็นนะครับเพราะว่าแม็กบอกว่าอยากให้น้องคนนี้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศเพราะว่าจะได้บอกว่าจะได้แบบสามารถที่จะ brainstorm การงานจะได้เสร็จได้เร็วอะไรประมาณนี้ตกลงวันนี้ การที่เราให้เขาน้องคนนี้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยตกลงเราต้องการ งานที่เร็วและงานที่ดีหรือเราต้องการเพิ่มพฤติกรรมของการเข้าบีฟฟังลูกค้าได้ on time
อืม
ใช่ไหมเออมันคนละเรื่องกันถูกไหมเออถ้าสมมติบอกว่าเอ๊ะวันนี้บอกว่าปริมาณงานก็พอได้แล้วก็คุณภาพงานดีฉะนั้นว่าการเข้าออฟฟิศเพื่อที่จะ brainstorm ให้ได้ไอเดียใหม่ๆอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับน้องคนนี้ถ้าอาจารย์เป็นน้องคนนี้อาจารย์ก็บอกไอเดียดีๆฉันฉันมีอยู่แล้วอาจจะไม่ต้อง brainstorm กับกับเพื่อนหรือเปล่าถูกไหมแต่ว่าเออถ้าเราติดใจเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เข้ารับ brief กับลูกค้านะครับอาจารย์ว่าอยากจะไปให้น้ำหนักว่าการที่เขาไม่เข้ารับ brief เนี่ยหนึ่งคือโอเคมันมันไม่ตรงตาม policy ของความเป็น professional ที่เรา commit กับลูกค้าในการรับ brief สองในการที่เขาไม่เข้ารับ brief เนี่ยมันเกิดผลกระทบอะไรเกิดขึ้นกับชิ้นงานหรือเนื้องานอย่างเช่นต้องมีการ rework ค่อนข้างเยอะทำให้ส่งงานไม่ on time หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเพื่อนทำงานต่อยากอาจารย์ว่าในฐานะหัวหน้างานเนี่ยอาจจะต้อง record หรือบันทึกนะครับเคสแบบเนี้ยที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็เป็นเคส by เคสว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งเคสอันนี้อายุไม่รับไม่เข้ารับบีฟหรือเข้ารับบีฟช้า
อืม
ทำให้ลูกค้าต้องเล่าซ้ำใช่ไหมครับอาจทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกใช้ star model situation หรือ task เกิดอะไรขึ้น action ของคุณคืออะไรอ่าไม่เข้ารับ brief หรือเข้ารับรับ brief ช้า result หรือ impact ที่เกิดขึ้นกับทีมกับองค์กรกับเพื่อนร่วมงานเอ๊ะคืออะไรนะครับถ้า manager เราสามารถขยันในการบันทึกอย่างเงี้ยสองสามเคสเนี่ยอันนี้เรียกว่ามันจำนนด้วยหลักฐานนะครับแล้วก็ที่ที่เราในฐานะหัวหน้าจะต้องชัดเจนกับเขาคือเราอยากคาดหวัง expected behavior อะไรกับเขานะครับอันนี้ต้องเอาไว้ชัดๆว่าเอออยากคาดหวังว่าหลังจากนี้ต่อไปคุณจะต้องเข้ารับบีฟจากลูกค้า on time ทุกครั้ง and on time นะครับเนาะก็เลยจบมาที่สุดท้ายที่บอกว่าเราในหัวหน้างานครับมีคอนเซปต์หนึ่งที่ชื่อว่า tight loose tight นะครับก็คือของ Sigve Brekke นะครับที่เคยเป็น Group ซี อี โอ ของ Telenor Group นะครับหรือว่าแต่เดิมก็เคยเป็นผู้บริหารที่ ดี แท็ก เขาบอกว่า tight แรกก็คือทำให้มันแน่นก็คือเราแน่นที่การตั้งเป้านะครับว่าเราอยากให้เขาส่งมอบชิ้นงานเท่าไหร่บวกกับ การเข้ารับบีฟกับลูกค้าทุกครั้ง and on time นะครับส่วน loose ก็คือกระบวนการหลังจากเขารับบีฟแล้วคุณจะไปดีไซน์จะใช้อะไรยังไงก่อนนี่คือ up to you นะครับสไตล์คนรุ่นใหม่หรือ work from home ตัวนี้อาจจะ flexible ให้เขาได้ สุดท้ายครับท้ายสุดท้ายก็คือมันแน่นสุดท้ายก็คือการวัดผลสุดท้ายเนี่ยแล้วเนื้องานเป็นไงปริมาณครบ สี่สิบห้าสิบ ไหมคุณภาพมีความคิดสร้างสรรค์ตอบโจทย์ หรือเปล่า การเข้าประชุมกับลูกค้าทุกครั้งไหมและเข้า on time หรือเปล่านะครับถ้าอันใดอันหนึ่งไม่ได้ก็กลับไปก็กลับไปพื้นที่ในการที่วันวันเรา feedback เขาว่าเฮ้ยเออเราเรา commit กันตั้งแต่แรกแล้วนะว่าคำว่าการตั้งเป้าที่องค์กรหรือทีมคาดหวังคืออะไร สุดท้ายคุณอาจจะได้บางอย่างแต่ไม่ได้บางอย่างไอ้ตรงที่ไม่ได้นี่แหละครับว่าเป็นพื้นที่ให้เราให้เราได้คุยกับเขาคือถ้าถ้าเขา commit ที่จะทำแบบนี้ได้ อาจารย์ว่าการ work from home หรือกลับมาที่ออฟฟิศอันนี้เป็นเรื่องรองนะอย่าใช้การ work from office มาเป็นบทลงโทษ ในเรื่องที่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่พฤติกรรมส่วนตัว แต่ถ้าเขา control ตัวเองไม่ได้ สร้างวินัยตัวเองตัวนี้ไม่ได้ เขาก็ต้องยอมจำนนในการกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศนะครับสุดท้ายของสุดท้ายอาจารย์จะฝากไว้ว่าแทนที่ให้น้องเขากลับมาที่ออฟฟิศครับอาจารย์แนะนำว่าแม็กครับตื่นเช้าหน่อยนะครับขับรถไปหาบ้านน้องโจ้นะครับซื้อกาแฟไปสองแก้วนะแล้วก็ดื่มกาแฟตอนเช้านะแล้วดูเขาว่าเอ๊ะ Wi-Fi เขาตั้งอยู่ตรงไหนมันมีอะไรขวาง Wi-Fi เขาหรือเปล่านะกินกาแฟพูดคุยกันเออตื่นเช้ามากินกาแฟกับพี่หน่อยนะเอางานมาตรวจหน่อยอะไรเงี้ยเออแม็กลองไปอย่างนี้สักสามวันนะครับโจ้ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรพี่ผมเข้าออฟฟิศก็ได้นะครับนะจะได้รู้ว่าเออตกลงว่าทำไงมันติดขัดอะไรมันต่อยากหรือเปล่าบางทีต้องเข้าใจเขานะบางทีแบบข้างบ้านเขามาขอแชร์ Wi-Fi หรือเปล่าว่าทำให้ Wi-Fi ของน้องโจ้เขาไม่ไม่ไม่ไหลลื่นอะไรประมาณนี้นะครับคือเราเป็นห่วงน้องโจ้ไงครับเราก็เลยตื่นเช้าไปดื่มกาแฟกับโจ้นะครับโจ้ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ Wi-Fi ผมเริ่มลื่นแล้วนะครับนะตอนนี้ผมก็เลยคิดว่า <laughs> นี่นะครับนะก็ก็เป็นไอเดียหนึ่งก็ฝากน้องแม็กเอาไว้นะครับ
ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการบริหารจัดการ น้องๆซึ่งมีอาชีพทางด้านของการทำงานสร้างสรรค์นะคะนี่พี่ก็พอเข้าใจได้บางทีคนคนที่มีไอเดียทางด้าน creativity เนี่ยบางทีการอยู่ในกฎระเบียบมากๆก็อาจจะไม่ได้ทำให้เขาได้ปล่อยแสงปล่อยพลังอย่างเต็มที่แต่ว่าเรามีกฎกติกาของสังคมเรามีความคาดหวังขององค์กรวางอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ สร้างความสมดุลจากตรงนั้นค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยพี่ชูว่าการพูดคุยทำความเข้าใจกำหนดความคาดหวังที่ชัดเจนแล้วก็ติดตามผลงานน่าจะทำให้เราทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะคะน้องแมทลองลองคุยกับน้องเขาดูค่ะแต่ว่าเออจะไปบ้านเขาหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้น่าจะ พอได้ไอเดียไปใช้งานนะคะก็ พี่กับอาจารย์บีก็วันนี้คิดว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จับเข่าเม้า
เชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีองค์กรไหนรู้สึกว่ารูปแบบของการพูดคุยแบบเรียกว่าจับเข่ากันแบบนี้นะคะ อ่า อันปลั๊กกันแบบนี้เลยเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับการที่จะนำไปใช้นะคะ เป็นหนึ่งในรูปแบบของระบบการเรียนรู้ภายในองค์กร ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทาง เอ่อ Beyondtraining ได้นะคะ เพราะว่าพี่ชูเชื่อว่า เอ่อ หลายๆที่เองเนี่ยก็อยากจะเปิดใจเปิดเปิดอกเปิดใจคุยกับพนักงานนะคะ ด้วยรูปแบบที่สบายๆอย่างที่เราคุยกันหยิกแกมหยอกกันบ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ ฝากไว้ให้ลองเป็นทางเลือกหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรในรูปแบบใหม่ในทุกวันนี้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆในตอนต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับรายการจับเข่าเม้าท์นายครับ
จับเข่าเม้าท์นาย